สวัสดีครับ วันนี้ก็มา test เครื่อง Nintendo DSi LL ที่ผมนำลงประมูลในเพจ Facebook แฟนเพจผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี Natural White ก็คือสีขาวนะ อุปกรณ์ก็ครบยกกล่องนะครับ สภาพกล่องก็ปกติดี ไม่มีแบบว่าฉีกแควกอะไม่ขาดนะฮะ ก็ให้ดูสภาพกล่องกันในวิดีโอนี้เลยนะครับ เพื่อการตัดสินใจนะ นี่ Natural White สีขาว ถ้าเป็นรหัส LL คือรหัสที่วางจำหน่ายในญี่ปุ่นนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่อง ในกล่องก็จะมีคู่มือ การใช้งานนี้ยังอยู่ครบเลย เป็นพวกแผ่นใบ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เต็มเลยเฮ้ย มาคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ serial หลังเครื่องกับที่คู่มือก็ตรงกันนะผมหยิบเครื่องเลยนะ ตะกุตะกักหน่อยนะครับ หลังเครื่องกับคู่มือตรงกัน อันนี้อย่างนั้นจะขอเก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยวหาย <laughs> คือถ้าคนเขาสะสมอ่ะ ก็มันก็จะมีใบแนบพวกนี้ให้ครบอ่ะเนาะ เวลามันมาในกล่อง มันมายังไงก็มาอย่างนั้นนะครับ นะก็ไม่ได้ใช้อะไรเก็บปกตินะ อ่ะ แล้วก็มีนี่หม้อแปลงไฟที่ชาร์จอ่ะ อันนี้เป็น110ที่แถมมากับเครื่องถูกไหม อย่าไปใช้นะ ตัวนี้เสียบไฟบ้านเราตุ้มเลยนะครับ ก็เก็บไว้สวยๆ ประดับเครื่องไว้อย่างนี้ ผมถึงเขียนแปะไว้ว่าไฟ110แล้วก็มีสไตลัสอันใหญ่อันหนึ่งนะ ส่วนนี้ก็ตัวเครื่องนะครับ หมดแล้วนะอุปกรณ์ ในที่ผมลงประมูลไว้ก็เขียนไว้ว่า เราเก็บกล่องพวกนี้ก่อนนะครับ เขียนไว้ว่าแถม ที่แถมก็จะมีเคสใสนะ เคสใส ใส่ง่ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมใส่เคสใสให้ แล้วเอาไปใส่ในกล่องไม่รู้มันใส่ได้เปล่านะ อันนี้เคสใสนะ และอันนี้ครับหม้อแปลงไฟ ซื้อมาให้สั่งมานะครับ ใช้ไฟบ้านเราได้ 220 โวลต์ใช้ได้ เวลาใช้ก็เสียบที่ชาร์จแล้วก็มาเสียบตูดมันตรงนี้นะฮะเนี่ยแค่นี้โจ๊ะไฟมันก็จะขึ้น ว่าชาร์จว่าเป็นสีแดง ชาร์จเต็มมันก็จะเป็นสีเขียวมั้งนะไม่ค่อยได้เล่นไว้ แล้วก็ที่บอยอันนี้ก็คือแถมนะครับ นี่ แถมตลับ แฟลช R4 ไปให้ด้วยเลย ตัวนี้นะ ตัว 2014 นะ แล้วก็เมม 16 กิกครับ อยู่ในนี้ คือลงเกมไว้ให้แล้วบางส่วนนะ เอาไว้ไปเล่นได้เลยนะครับ ใช้งานง่าย ยังไงก็เล่นได้ เพราะมันเป็น DSi อ่ะ พูดง่ายคือมันคือ Nintendo DS ที่อัปเกรด ให้จอใหญ่ขึ้น แล้วก็มีกล้องประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดมีกล้องคุณอยากถ่ายรูปคุณต้องไปซื้อเมมนะ ต้องมาซื้อ SD card มาใส่ในนี้นะ ถึงจะเอาไว้ใช้มันเป็นกล้องถ่ายรูปได้นะครับ มันไม่มี SD card นะเนี่ย อ่ะ ดูสภาพตัวเครื่องภายนอกนะครับ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไง ให้มันเห็น เดี๋ยวผมขอเช็ดหน่อยนะ ว่ามันมีรอยนิ้วมงรอยนิ้วมือหน่อยแหมมีคำสร้อยด้วยนิ้วมง เช็ดให้ดูซิผมก็จะส่องกับแสงไฟด้วยนะครับ ว่ามันมีรอยขีดข่วนอะไรไหมที่รุนแรงไม่มีเลยนะครับ จะไม่มีรอยขีดข่วนแบบ ถ้าเราไปส่องไฟดูเองแล้วกัน สภาพผมให้หลัก 90% เลยนะครับ เนี่ย บอดี้เอ่ยอะไรไม่มีแตกไม่มีขีดข่วนไม่มีคราบดำไม่มีความสกปรกเลยนะนี่ไอ้ตรงนี้ก็มีสไตลัสอันหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังอ่ะมันจะเป็นพื้นผิวออกด้านๆสักๆนะ ซึ่งจะไม่มีคราบสกปรกเลย คือนาก็รักษาความสะอาดอะเวลาเล่นเครื่องเกมนะครับ แล้วแต่คนนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับเดี๋ยวจะหาว่าทำไมกูเล่นเครื่องดำแล้วมีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาครับ มันเครื่องพี่ <laughs> เชิญเลยนะฮะ ผมชอบเล่นแล้วผมก็เช็ดของผมเนี่ยแหละอ่ะมาเรามาดูภายในนะครับ ภายในก็จะแปะกันรอยให้แล้ว ทั้งจอบนจอล่าง ถ้าท่านเอาไปเล่นหรือไปส่องดูดีๆเนี่ย แผ่นกันรอยเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ แทบจะไม่ได้เล่นนะ แล้วก็พลาสติกตัวเครื่องข้างในก็จะออกด้านๆสักๆนะอ่ะเดี๋ยวลองเปิดเลยนะครับ ก็กดปุ่มนี่คือปุ่ม power นะ กดค้าง จนไฟสีฟ้าขึ้น นี่คือหน้าจอบนหน้าจอล่างนะครับ ไม่มี Dead by Pixel ไอ้พวกชื่อพวกอะไรพวกนี้ท่านไปแก้เอาเองนะ จริงอยู่ครับที่เมนูเครื่องอ่ะ ถ้าเป็น LL อ่ะ เมนูมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นถูกไหมครับ ผมก็มันไม่มีให้เปลี่ยนเซตค่าเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่มันก็ไม่ยากเลย มันไม่ได้ส่งผลต่อเกมนะครับ มันไม่ได้ทำให้ตัวเกมกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่นะ แค่เมนูตั้งค่า ที่มันจะเวลาคุณไป setting อย่างเงี้ย ตั้งค่าปรับแสงสว่างของจอ ตั้งค่าชื่อเครื่อง ตั้งค่าอะไรเงี้ย วันที่ เวลา คำสั่งพวกนั้นอ่ะ มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น เท่านั้นเองที่แตกต่างจากเครื่อง XL นะครับ และสิ่งที่เวลาท่านรู้สึกว่า โอ้ยเอาไปใช้แล้วมันโอ้อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่น ผมไม่รู้ว่ายุคนี้จะมีคนพูดแบบนี้กันอยู่อีกไหมนะ ก็ มันใช้อย่างนี้ก็ได้อะครับ ผมว่ามันเป็นโลกยุคใหม่แล้วอะ ก็ไปใช้โปรแกรมไอ้ Google Translate นะครับ ส่องไปที่จออย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันกลายเป็นภาษาอังกฤษแล้ว เนี่ย นี่ภาษาญี่ปุ่นเห็นไหม เราก็เลือก Google Translate แล้วก็ใช้กล้องส่องไป แล้วก็เลือกให้แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยก็แล้วแต่ แค่นี้มันก็ใช้งาน รู้เรื่องแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานมันบ่อยด้วย ถูกไหม ไอ้ส่วนของการ setting อ่ะ นั้นมันผมว่ามันไม่ได้เป็นหลักสำคัญนะครับ อันนี้แล้วแต่นะ อันนี้มาดูในการเล่นเกมดีกว่า เล่นเกมก็จะเลือกมาที่ตรงนี้นะ ตลับ R4 ตัวเมื่อกี้มันก็จะขึ้นเป็นลักษณะไอคอนแบบนี้ กด A เข้าไปเลยครับ นี่มันก็จะเข้ามาสู่หน้าเมนูมัน แป๊บหนึ่งนะพูดไปตั้งนาน ผมก็ว่าทำไมผมมองไม่ค่อยเห็นเลย ผมไม่ได้ใส่แว่น ผมลืม หยิบแว่นใส่ก่อนนะครับ แหมแป๊บเดียวภาพมัน ดับเลยนะ เหมือนเซฟ นี่มันก็จะมีบอกว่าเครื่องนี้ iMem เนี่ยผมลงไว้ 16 กิกเป็นแฟลช32 นะครับ ส่วนเวลาผมไม่ได้ตั้งไว้นะ ดับอีกแล้ว กดเข้า เกม นี่คือเกมที่น้าลงไว้นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อบนนี้นะ บางคนบอกดูไอคอนอ่านไม่รู้เรื่องก็ดูข้างบนจอบนก็ได้นะครับ เนี่ย Mario Zelda Kirby Kingdom Hearts Ultra โอ้อะไรเต็มไปหมด Harvest Moon Game and Watch Collection Front Mission แล้วก็อะไรดี ลงไว้หมดอ่ะ เกมดังๆนะ ก็พร้อมเล่นอ่ะ อันนี้ New Super Mario กด A มันก็จะรันเข้าเกมแบบนี้นะ เนี่ยจอใหญ่ขนาดนี้เลยไง ผมว่ามันจอเท่าไหร่วะ 4 นิ้วหรือเปล่า 4.25 นิ้วมั้ง ผมจำ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเขียนไว้บอกว่าที่ตรงนี้ แต่มันใหญ่กว่าจอ DS Lite 93% น่ะ มันเขียนอย่างนี้นะ ที่หน้ากล่อง โอ้ย จำไม่ได้แล้ว ว่ามัน จอมันใหญ่ กี่นิ้ว น่าจะ 4 นิ้วอะ จอบนจอล่างเลย ภาพมันเต็มตาสะใจนะครับ มาลองเล่นดูเลยนะ เก๊ๆกลางๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้าไม่ได้ถือเครื่องนะ วางเครื่องก็จะอย่างเงี้ยแหละ มันมี config ให้ตั้งด้วยนะ ไอ้ตัวนี้พวกนี้นะก็ไม่รู้ว่ามันตั้งยังไงนะครับ คือแทบไม่ได้เล่นอ่ะ Nintendo DS ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับ ที่เคยซื้อมาเล่นบ่อยๆจะเล่นเนี่ยแหละ Nintendo Ni no Kuni นี่นะก็ลงไว้ให้นะ แล้วก็มี Nintendo Okami Den Picross Pokemon ลงไว้มี Black Diamond Pearl Platinum Soul Silver White Heart Gold แหมเยอะหลายหลายภาคนะ Ragnarok แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ผมจะเล่นบ่อยๆก็คือยูนอันนี้ฮะ ต้นแล้วก็นี่ Super Robot ลงไว้ให้หลายภาคเลย นี่ฮะเป็นเกมนี้ผมจะลงไว้เยอะก็คือ เกมจับผิดภาพ Photo Hunt ผมชอบเรียก Photo Hunt ใช้ stylus นะครับ จะใช้ stylus ของเครื่องตัวที่เสียบตรงนี้ก็ได้นะ แต่น้าใช้อันนี้แหละ หยิบง่ายๆดี มัน save เก่านะอยู่ เนี่ยนะอ่านไม่ออกเหมือนกันจำไม่ได้นะเล่นอะไรไม่รู้ แม่งลบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวเชี่ยจริงๆด้วยกูลบ save ขอบคุณมาก ไอ้นะมึง เล่นใหม่เลยมึง เนี่ยความไม่รู้ฮะ แต่ไม่เป็นไรครับมันผมไม่ได้เล่นแล้ว พวกท่านเอาไปเล่นนะ <laughs> ผมจะ test stylus ให้พวกท่านดูไง มาดู เนี่ยมันก็จะให้เราวงว่า อันนี้เป็นแบบว่าอันไหนอันเดียวที่แตกต่าง ก็วง อันนี้เป็นโหมดภาพโหมดแตกต่างอันเดียว น่าจะเป็นเวลานะครับ อันนี้ อะไรมั่งอ่ะ เฮ้ย อ๋อ นี่ เนี่ยเห็นไหม stylus ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ มันจะมีโหมดแบบว่า ในภาพสองภาพเนี้ย ภาพสองภาพ ภาพบนภาพล่างอะนะ ต่างกัน10จุด เราก็ต้องเลือกวนให้มันได้10จุด แล้วถึงจะผ่านอะไรแบบนี้นะครับ ก็สนุกดี อ่ะ ประมาณนี้นะ test เครื่องให้มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ Nintendo DSi LL คือเครื่องก็ไม่ได้ถูกแปลงเลย ตัวนี้คือเครื่องเดิมๆ เครื่องเฟิร์มแวร์เดิมๆเดิมๆอ่ะ ไม่มีการแปลงเครื่องใดๆ สิ่งที่เราทำให้เราเล่นเกม Copy ได้ก็เพราะว่าไปซื้อตลับ Fat R4 มาใส่แค่นั้นเอง มันก็เล่นได้เลย ดังนั้นเครื่องก็ไม่ได้ช้ำ <laughs> ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีอะไรผิดปกติไปนะครับ อ่ะ ผมอยากให้ท่านดู หน้าจอมันใกล้ๆนะครับ พิจารณาเอาเลย วิดีโอมันหลอกกันไม่ได้ฮะ ก็เลยพยายามทำเป็นวิดีโอให้พวกท่านชมนะครับ เดี๋ยวคนบอกนะมึงอัดวิดีโอไว้นานยังอ่ะเนี่ยฮะ นี่คือหน้าจอมือถือผมนะครับ วันนี้ตอนที่ผมบันทึกวิดีโอเนี่ย คือตอน 7:30 นตอนเช้านะ ของวันที่ศุกร์ เอ้ย ของวันศุกร์ที่ 6 ตุลา 2566 นะครับ นี่ ให้ดูว่า บันทึก ถ่ายทำวิดีโอก็คือวันนี้เลย จะได้สบายใจนะว่าเนี่ยอันนี้นาก็ตั้งไว้อยู่ 10 เดือน 10 วันที่ 6 เอาละครับเพื่อประกอบการพิจารณานะครับก็เรียนเชิญ มาร่วมประมูลนะรายได้นะครับ 5% หัก 5% ของยอดประมูลสมมุติว่าประมูลชนะ ประมูลปิดจบ 1,000 บาทสมมุตินะครับ ผมก็จะหัก 5% 5% ของ 1,000 ก็คือ50 บาทเอาไปทำบุญโรงพยาบาลเด็กนะครับ สมมุติเฉยๆนะ นี่เป็นยอดสมมุติเฉยๆนะครับสมมุติจบ 10,000 หัก 5% ก็500ล้อเล่นนะ <laughs> คนบอกไอ้บ้าใครจะไปประมูล 10,000 วะ เข้าใจว่า DSi เนี่ยมันมี Wi-Fi ด้วยเนาะเนี่ยมี Wi-Fi ด้วยนะครับใช้ได้ปกตินะใช้ได้ปกติก็ต้องไป setting แล้วก็ ไปหา Wi-Fi เอานะครับส่วนกล้องนี่ก็ใช้ได้ปกตินะครับต้องเข้าโหมดกล้องก่อนแล้วก็เข้าไปกดถ่ายรูป แต่มันไม่มีเมมให้เซฟนะเพราะเมม SD card มันไม่ได้แถมอะ มันไม่มีมา หรือว่ามันหายไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ SD card ธรรมดาไปหาซื้อได้เลย SD card ธรรมดามาเสียบถ้าเกิดคุณอยากจะถ่ายรูปนะแต่ผมแนะนำว่า ก็อย่าไปถ่ายมันเลยครับเพราะว่ามันไม่ กล้องตัวพิกเซลมันนะมันอ่อนมากนะถ้าไปเทียบกับกล้องมือถือทุกยุคปัจจุบันเนี่ยถ่ายขำๆมาได้นะครับ นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ